สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแอบดูแม่ เขาจัดครัวใหม่ กำลัง จัดใหญ่เลย วันนี้ต้องฉลองครับ ฉลองอะไรดีแม่ ฉันวาง <laughs> น้ำปลา ซื้อมา 20 บาทพลาสติก โอ้พูดไปเล่นไป แม่ทักทายหน่อย
เออสวัสดีค่ะ
โอ้โหมาดูแม่จัดครัวใหม่
กำลังทำครัว
กำลังทำครัว แค่นี้ก็มีความสุขนะเพื่อนๆ
อาทิตย์ก็ได้ทำสักทีแล้วเนี่ย
เราไปดูเมนูที่แม่เขาทำให้กินนะครับวันนี้ แม่ทำอะไรให้กิน
ปลานึ่ง
ปลานึ่งอีกแล้วนะครับท่านบ้านนี้ชอบกินปลาเพราะมันถูกทำง่ายอร่อย เพื่อนๆคนไหนชอบเหมือนกันก็เม้นมาบอกเลยนะสนุกสนุกนะอย่าเครียดช่วงโควิด
คนแก่ต้องกินปลา
คนแก่ชอบกินปลา แม่แข็งแรงนะครับหลังจากรับวัคซีนไปแล้วใช่ไหมแม่ ไม่มีผลข้างเคียง วื้อ ขำ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีนะโชคดีโชคดี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแม่เนาะ
จ้า
ผ่านพ้นโควิดไปได้ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูเมนูที่แม่เขาทำให้กินดีกว่า ชแวง มาดูเมนูที่แม่เขาทำนะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย นี่อะไรนะแม่ผัดอะไรนะเต้าหู้อะไรนะ เต้าหู้อ่อนเต้าหู้ห่อใบตองอะผมเรียกผิดหรือถูกก็ไม่รู้เต้าหู้อ่อนหมูสับ นี่ผมมีส่วนร่วมเหมือนกันนะทำเมนูนี้ทอดมันครับทอดมันปลากาย ปลากายเป็นอะไรกลายเป็นทอดมัน ปลานิลนึ่ง ที่มันแหว่งแหว่งนี่ <laughs> ใครแอบกินวะเฮ้ยไม่ใช่ แม่ก็ไปผสมในแจ่ว ผมแจ่วแมงดาด้วยนะผมตำเองโอ้โหน่ากินจริงๆแค่ได้ยินชื่ออันนั้นต้มซุปฟัก นั้น อะไร ไก่ตะไคร้ ไก่กะปิแหมไก่ตะไคร้นี่เอียงผักกระแยงเด้อพี่น้องผักกระแยง กินกระแจ่ว เขามีผักลวกผักต้มเรานะมะเขือ ก็ยังไงก็ช่วงโควิดก็อย่าเครียดกันนะครับเพื่อนๆมาดูกับข้าว ง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย กินร้อนช้อนกลางนะ จะได้ไม่ป่วยกันสำหรับ เพื่อนที่ป่วยก็ ถ้าใครเป็นเพื่อนกับช่องประวิตรออนทัวร์ผมก็เป็นเพื่อนเขาอยู่เห็นเขาโพสต์ว่า เขาป่วยเป็นโควิดช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เม้นไม่ได้ดูใครก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะ ถ้าใครรู้จักกัน ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะประวิตร ฝากความคิดถึงเป็นกำลังใจให้หายป่วยไวๆนะ จะได้กลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆเขาดูอีก ยังไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผ่านพ้นโควิดไปด้วยกัน กินข้าวให้อร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับทุกท่าน